สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านผมโอบ้านสวนพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอบ้านสวนกดไลค์ กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆ หรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ วัตถุมงคลเหรียญที่ระลึกที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือ เหรียญของหลวงปู่โต๊ะ อินทสุวรรณโณนะครับผมที่สร้างขึ้นในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับผมในวาระครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ปีของหลวงปู่โต๊ะนะครับผมพุทธาภิเษกที่วัดถ้ำสิงโตทองจังหวัดราชบุรีนะครับผมซึ่งเป็น วัดในสาขาของหลวงปู่โต๊ะนะครับผม ลักษณะเหรียญเดี๋ยวภาพรายละเอียดในส่วนขยายจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอบ้านสวนพระเครื่องเลยครับ ลักษณะรูปพรรณของเหรียญรุ่นนี้นะครับผมเป็นเหรียญทรงไข่นะครับได้จำลองเอารูปแบบของเหรียญรุ่นแรกหลวงปู่โต๊ะที่สร้างในปีพศสองพันห้าร้อยสิบนะครับผม เป็น รูปแบบเหรียญที่ นิยมกันมากในปัจจุบันนะครับผม นี่ฮะเหรียญ เป็นทรงไข่นะครับผมส่วนกว้างนี่อยู่ประมาณ สองจุดสี่ ถึง สองจุดห้า เซนติเมตรนะครับผมส่วนสูงก็จะอยู่ที่สามเซนนะครับผมถ้ารวมกับหูเหรียญด้วยก็จะ สามจุดห้า เซนติเมตรนะครับผม ตรงกลางเป็นรูปของหลวงปู่โต๊ะในท่านั่งสมาธิบนตั่งขาสิงห์นะครับผมแล้วก็มีลายกนกประดับด้านข้างนะครับตัวหนังสือ เขียนพระครูวิริยกิตินะครับผมวงเล็บหลวงปู่โต๊ะนะครับเป็นสมณศักดิ์ของหลวงปู่ในปีพศสองพันห้าร้อยสิบที่สร้างเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับผม มาดูด้านหลังกันครับด้านหลังก็จะประทับเอา ยันเอกลักษณ์ของหลวงปู่อีกยันหนึ่งนะครับผมก็คือยันตรีนะครับผมไว้ตรงกลางตัวหนังสือเขียนวัดประดู่ฉิมพีธนบุรีนะครับผม แล้วก็ด้านล่างเขียนฉลองอายุ ครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปีนะครับผมก็คือวาระในการจัดสร้างนะครับผมปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับผม ซึ่งวันที่พุทธาภิเษกที่วัดถ้ำสิงโตทองนี่ก็จะตรงกับวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมนะครับผมพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าเนี่ยครับผม เรียกได้ว่ารายละเอียดต่างๆเนี่ยเล่นหาไม่สับสนนะครับผมด้านหลังระบุไว้ชัดเจนนะครับผมรวมถึง serial number นะครับผม อย่างเช่นเหรียญที่นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆนี่ฮะอยู่ในลำดับที่ สามพันเก้าสิบเจ็ด นะครับผม อันนี้จะเป็นเหรียญที่ มีหูห่วงแต่ว่าไม่เจาะรูนะครับผม นี่ฮะ การสร้างเหรียญนี่สร้างได้อย่างสวยงามนะครับผมโค้ดก็ต่อค่อนข้างที่จะลึกนะครับผม แยกแยะ ได้ง่ายนะครับผมไม่สับสนนะครับผมเป็นเหรียญอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมที่เรียกได้ว่าใครที่มีศรัทธาในหลวงปู่โต๊ะนะครับผมแต่ว่าไม่สามารถที่จะเช่าวัตถุมงคลที่ทันองค์หลวงปู่ได้นะครับผมเพราะว่าอยู่ในความนิยมแล้วก็มูลค่าในการเก็บสะสมนี่ค่อนข้างที่จะ บอกได้เลยนะครับผมว่า เกจิอาจารย์หลังปีพศสองพันห้าร้อยนี่หลวงปู่โต๊ะนี่ มีราคาแพงมากนะครับผมแล้วก็เป็นที่นิยมทั้งในและต่างประเทศนะครับผมต่างประเทศอย่าง สิงคโปร์มาเลเซียประเทศจีนนะครับผมทุกวันนี้ก็มาเล่นหา วัตถุมงคลของหลวงปู่โต๊ะค่อนข้างมากนะครับผมเพราะว่าเป็นวัตถุมงคลที่มีประสบการณ์นะครับผมในประเทศ ของเรานี่ก็เล่นหากันค่อนข้างที่จะสูงนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้ววัตถุมงคลนี่ที่ไม่ทันองค์หลวงปู่นี่ก็เรียกได้ว่ามีการอัญเชิญบารมีธรรมของหลวงปู่โต๊ะนะครับผมมาสถิตไว้แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วใครที่มีศรัทธานี่ไม่จำเป็นจะต้องเช่า ทัน ที่ทันหลวงปู่นะครับผมมาเช่ารุ่นหลังๆก็ได้นะครับผมเพราะราคานี่ไม่แพงจนเกินไปเราเห็นรูปเหรียญที่มีรูปขององค์หลวงปู่เรามีศรัทธานี่ก็สามารถที่จะอธิษฐานพรได้เหมือนกันนะครับผม ยกเว้นแต่ใครที่จะ ศึกษาแล้วก็สะสมนะครับผมในเชิงของการลงทุนนะครับผมหรือว่ามีศรัทธาจริงๆนะครับผมก็ค่อย เช่าจากศูนย์พระที่ น่าเชื่อถือนะครับผม สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ไว้มีเหรียญใหม่ๆนะครับผมที่เป็นของหลวงปู่โต๊ะนี่ก็จะนำมา ให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับผมได้พิจารณาศึกษาร่วมกันครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ